ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องรายการดีๆ มีสาระมีความรู้กับช่องรายการ IT มีสาระ และสำหรับรายละเอียดคลิปในวันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยธนาคารกสิกรไทยสำหรับแอปพลิเคชันเป๋าตังนั้นหลาย ๆ ท่านก็คงจะทราบกันดีใช่ไหมครับว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันจากหน่วยงานภาครัฐ ถ้ารัฐจะทำโครงการอะไรมาก็แล้วแต่ รัฐจะให้ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาเพื่อรับเงินและจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง การเติมเงินจะมีวิธีการเติมเงินกันหลากหลายรูปแบบและทุกธนาคารสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินด้วยธนาคารกสิกรไทย แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมกันก็อย่าลืมกดติดตามช่อง กดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารดีๆ และมีประโยชน์แบบนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นประโยชน์เป็นสาระเป็นความรู้ให้กับญาติพี่น้องของท่าน หรือเพื่อนฝูงของท่านได้รับชมกันด้วยนะครับ และสำหรับวิธีการเติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังนั้น ผมขอแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับ การเติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยธนาคารกสิกรไทยจะมีอยู่ สาม ขั้นตอนหรือ สาม วิธีนะครับอ่ะผมพูดผิดนะครับ ผมพูดใหม่ มีวิธีการเติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยธนาคารกสิกรไทยอยู่ สาม วิธีด้วยกัน อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะให้ท่านดูก่อนนะครับ ตอนนี้ยอดเงินของผมตรงนี้นะครับผมมีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมเงินให้กับท่านได้รับชมกันเลยสำหรับวิธีการเติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังวิธีที่หนึ่งย้ำนะครับ วิธีที่หนึ่งให้ท่านกดไปตรงนี้นะครับผมตรงลูกศรสีแดงของผมตรงนี้นะครับ ที่เขาเขียนว่าเติมเงินเข้าสู่ G Wallet ให้ท่านกดเข้าไปได้เลยอ่ะผมลืมบอกไปนะครับ อันดับแรกเนี่ยท่านจะต้องสมัครแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือติดตั้งบนตัวเครื่องก่อน แล้วก็สมัครได้รหัสผ่าน password อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เข้าสู่แอปพลิเคชันมาตรงหน้านี้ก่อน และหลังจากนั้นนะครับ ท่านก็กดลงไปตรงคำว่าเติมเงินเข้าสู่ G Wallet ตรงลูกศรสีแดงของผมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่กดตรงนั้นไปแล้วนะครับผมตรงคำว่าเติมเงินเข้าสู่ G Wallet นะครับ ระบบก็จะเปลี่ยนหน้าจอมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมขอขีดสีแดงให้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วหน้าตาแอปมันจะใหญ่กว่านี้นิดนึง ตรงนี้ตรงสีแดงเนี่ยที่ผมกากบาทเนี่ยมันจะมีให้เลือกเติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังหลากหลายธนาคาร แต่คลิปนี้ผมจะมาสอนการเติมเงินด้วยธนาคารกสิกรไทยนะครับ การเติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยธนาคารกสิกรไทย วิธีที่หนึ่งย้ำนะครับ วิธีที่หนึ่งอ่าตรงนี้นะครับผมคำลูกศรสีเขียว วิธีที่หนึ่งนะครับ การเติมเงินนะครับผม <coughs> ให้ท่านกดเลือกไปตรงที่เขาเขียนไว้ว่าแอป K Plus นะครับอ่าผมลืมบอกไปนะครับ ท่านจะต้องกดรูปนะครับผมตรงนี้ก่อนตรงที่เขาเขียนว่ากสิกรไทยตรงสีแดงเนี่ยกดก่อนนะครับพอกดแล้วนะครับก็ให้มากดเลือกตรงสีแดงตรงนี้นะครับ เป็นอันที่สองนะครับผมผมไม่งงนะครับผมให้เลือกคำว่าแอป K Plus กดลงไปได้เลยนะครับ พอกดไปแล้วนะครับผมระบบก็จะเปลี่ยนแปลงหน้าจอมาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับหน้าจอนี้ผมขออ่านรายละเอียดให้กับท่านได้รับชมเพิ่มเติมเพื่อเป็นการประกอบความรู้แล้วกันนะครับ หน้าจอนี้นะครับเขาจะเขียนไว้ว่าหนึ่งนะครับ ตรงนี้หนึ่งอ่าผมวงให้นะครับหนึ่งคัดลอกรหัส G Wallet ไอ ดี ด้านบน โดยกดปุ่มคัดลอกสองอ่าเดี๋ยวผมวงให้นะครับสองตรงนี้นะครับสองอ่าโอเค เปิดแอปพลิเคชัน K Plus เพื่อเริ่มทำการเติมเงินนะครับสองและสามตรงนี้นะครับโอเค ไปยังเมนูเติมเงินจากนั้นเลือกเติมเงินพร้อมเพย์หรือ e-wallet สี่นะครับ ตรงนี้นะครับผมนำ G Wallet ไอ ดี ที่ทำการคัดลอกไว้ไปวางหรือพาสในช่อง e-wallet ไอ ดี ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมและเติมเงินตามขั้นตอนปกติ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เขาได้เขียนเอาไว้นะครับผมสำหรับการเติมเงินด้วยวิธีที่หนึ่งตามที่เขาได้เขียนไว้นะครับ ผมจะทำให้กับท่านได้รับชมกันเลยจนจบตั้งแต่วิธีที่หนึ่ง สอง สามนะครับสำหรับการเติมเงินนะครับ มันจะมีอยู่สามวิธี <coughs> วิธีที่หนึ่งนะครับอ่าวิธีที่หนึ่งให้ท่านกดลงไปตรงนี้ก่อน พอเข้ามาสู่หน้าจอนี้แล้วที่เขาเขียนว่าเติมเงินผ่านแอปธนาคารตรงนี้ให้ท่านก็กดไปที่คัดลอกนะครับ ตรงนี้พอกดคัดลอกแล้ว ก็ให้ท่านมากดตรงนี้ต่อนะครับ ผมตรงนี้ด้านล่างตรงนี้เขาเขียนไว้ว่าเปิดแอปเพื่อเติมเงินโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอกดแล้วนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นคัดลอกหรือเปิดแอปเพื่อเติมเงิน ระบบนะครับก็จะเปิดแอปพลิเคชันธนาคารกสิกรไทยขึ้นมา ตรงนี้ผมขอแจ้งเพิ่มเติมก่อนละกัน ท่านจะต้องมีบัญชีธนาคารกสิกรไทยและมีแอป K Plus บนโทรศัพท์มือถือของท่านก่อน ถ้าท่านไม่มีก็จะไม่สามารถเข้ามาสู่หน้านี้ได้หรือเติมเงินด้วยธนาคารกสิกรไทยได้สำหรับท่านที่มีแอปธนาคารกสิกรไทยแล้ว พอกดเปิดแอปเพื่อเติมเงิน ระบบก็จะเปลี่ยนหรือแสดงหน้าจอมาเป็นหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับผม ให้ท่านกดเลือกไปตรงตรงนี้นะครับ ผมทำลูกศรสีแดงๆให้ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ให้ท่านกดเลือกไปตรงนี้ได้เลยเนี่ยตรงที่มันมี B บวกตรงนี้ตรงลูกศรสีแดงผมชี้ลงมาตรงกลางเนี่ยแหละครับ หลังจากกดแล้วนะครับ ระบบก็จะให้ท่านใส่รหัสผ่านและ password ที่ท่านเคยใส่เป็นปกติในการทำธุรกรรมผ่านแอป K Plus นะครับ โอเคนะครับ คงจะไม่งงนะครับ หลังจากที่ท่านใส่รหัสผ่านและ password เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะเข้ามาหน้านี้หน้านี้ก็จะแสดงยอดเงินที่ท่านมีอยู่นะครับ ของผมมีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปหน้าของท่านหรือบัญชีของท่านนะครับ ในส่วนของการเติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังนั้น ให้ท่านกดลงไปตรงคำว่าเติมเงินตรงนี้นะครับผมผมพยายามจะทำลูกศรให้ทุกครั้งนะครับ ท่านจะได้ไม่งงว่าเออตรงไหนกดลงไปตรงคำว่าเติมเงิน หลังจากที่กดเติมเงินแล้ว ระบบก็จะเปลี่ยนหน้าจอมาเป็นแบบนี้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ ให้ท่านกดเลือกตรงลูกศรสีแดงอีกเช่นเคยนะครับ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เขาเขียนไว้ว่า e-wallet เนี่ยนะครับผม e-wallet เนี่ยที่ผมวงให้อ่ารูปรูปภาพนะครับ อาจจะไม่เหมือนกับกับที่ผมลงให้กับท่านได้รับชมก็ได้ เพราะโทรศัพท์แต่ละรุ่นอาจจะแสดงภาพที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้หาชื่อที่ผมวงให้ทั้งหมด หรือที่ผมอธิบายไว้ทั้งหมดนะครับ แค่นั้นนะครับ พอแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ พอกดคำว่า e-wallet แล้วนะครับ ระบบก็จะเปลี่ยนหน้าจอมาเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมให้ท่านสังเกตดูดีๆ เดี๋ยวผมจะวงให้สีแดงตรงนี้นะครับ พอกดมาแล้วนะครับ ให้ท่านเลือกหาเมนูที่มีชื่อว่าพร้อม Play e-wallet ตรงลูกศรสีเขียว หรือที่ผมวงสีแดงไว้ให้ กดเลือกตรงนี้นะครับ พอกดเลือกไปแล้วนะครับผมระบบก็จะเปลี่ยนแปลงหน้าจอมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะแบบนี้นะครับผม ตรงนี้ ขออภัยนะครับพอเปลี่ยนแปลงหน้าจอมาเป็นแบบนี้แล้วจำได้ไหมครับที่ผมบอกให้ท่านกดคัดลอก ให้ท่าน สังเกตแถวนี้นะครับแถวนี้อ่ะให้ท่านเอามือแตะลงไปเบาๆสักสองครั้งมันจะมีคำว่าวางให้ท่านกดวางและหลังจากนั้นจะมีเลข จะมีเลขตรงนี้นะครับขึ้นมาปรากฏขึ้นมาจำนวนสิบห้าหลักนั่นคือเลข G Wallet หรือ e Wallet ของท่านที่เติมเงินเข้าไปเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังให้ท่านกดวางมาเป็นอ่ามาตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ผมย้ำอีกทีหนึ่งก็คือตรงนี้กดวางลงมาได้เลยหลังจากนั้นนะครับตรงลูกศรสีแดงนี้ ให้ท่านใส่จำนวนเงินเข้าไปผมใส่จำนวนเงินเข้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับและหลังจากนั้นก็ให้ท่าน <coughs> กดตรงนี้นะครับตรงลูกศรสีแดงอีกเช่นเคยก็คือกดคำว่าต่อไปนะครับตรงนี้นะครับผม หลังจากกดแล้วนะครับระบบก็จะเปลี่ยนแปลงหน้าจอมาเป็นแบบนี้ สำหรับหน้าจอนี้เขา จะเขียนว่ายืนยันการเติมเงิน ก็อ่าอันแรกเนี้ยจะเป็น อ่า เดี๋ยวก่อนผมเปลี่ยนปากกาเนาะอันแรกสีเขียวเนี่ยจะเป็นบัญชีท่านอันที่สองนี้ก็คือจะเป็นหมายเลขอ่า ที่ เติมเงินเข้าไปสู่บัญชีหรือแอปเป๋าตังของท่านนะครับและอันที่สามตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินของท่านที่ท่านได้กดเติมเข้าไปท่านเติมเท่าไหร่มันก็จะมียอดขึ้นมาตรงนี้หลังจากนั้นก็ให้กด ยืนยันตรงลูกศรสีแดงตรงนี้นะครับที่มีคำว่ายืนยันมุมจอขวาด้านล่างกดได้เลยนะครับ หลังจากกดแล้วนะครับผมระบบก็จะให้ท่านใส่รหัสผ่าน ตามที่ท่านเคยใส่ประจำผ่านแอป K Plus หลังจากนั้นระบบก็จะแสดง อ่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะสลิป หรือคล้ายๆกับใบเสร็จอะไรประเภทนี้ว่า ตรงนี้เขาเขียนว่าเติมเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือสำเร็จแล้วจากบัญชีอะไรก็ว่าไปตรงนี้นะครับเลขพร้อมเพย์ก็คือเลข e-wallet ของท่านที่เติมเงินเข้าสู่แอปเป๋าตังจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ท่านมี อ่ารูปภาพแบบที่ผมทำให้ดูเนี่ยขึ้นมาแล้วให้ท่านกดย้อนกลับ หรือออกจากแอป K Plus ไปได้เลยแล้วเข้าไปสู่ที่แอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านนะครับ พอท่านเข้ามาสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านแล้ว ให้ท่านสังเกตดูดีๆตรงนี้นะครับตรงปากกาลูกศรสีแดงของผมจะมียอดเงินแสดงอยู่ตอนแรกผม ได้ให้ท่านดูไปแล้วใช่ไหมครับว่าของผมเนี่ยมันมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบผมได้เติมเข้ามา ตามที่ผมได้ทำคลิปให้ท่านดูเนี่ย ก็เพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบตอนนี้ยอดของผมเป็นสามร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับวิธีที่หนึ่งนั่นเป็นวิธีที่หนึ่งเท่านั้น ในส่วนของการเติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยวิธีที่สองนะครับ ก็ให้ท่านกดไปตรงนี้เช่นเดียวกัน อ่าผมเปลี่ยนปากกาดีกว่าเนาะจะได้ไม่งงเอาสีแดงดีกว่านะครับสีแดงตรงนี้นะครับเหมือนเดิมเหมือนกับวิธีที่หนึ่งที่เขาเขียนว่าเติมเงินเข้าสู่ G Wallet ไปทำการเติมเงินด้วยวิธีที่สองต่อไปเลยนะครับ ถ้าใครที่ทำวิธีที่หนึ่งยังไม่เป็น ก็ชมวิธีที่สองเผื่อจะง่ายกว่าวิธีที่หนึ่งนั่นเองนะครับ การเติมเงินด้วยวิธีที่สอง พอท่านกดคำว่าเติมเงินเข้าสู่แอป G Wallet แล้ว ระบบก็จะแสดงหน้าตาแอปพลิเคชันของทุกธนาคารมา ให้ท่านเลือกธนาคารกสิกรไทยนะครับ อันนี้คืออันที่หนึ่ง เดี๋ยวผมวงให้นะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง ซึ่งผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับผม ต่อจากนี้ผมจะบอกวิธีที่สองนั่นก็คืออันนี้นะครับ อันนี้เติมเงินด้วย คิว อาร์ พร้อมเพย์ อันนี้คือวิธีที่สอง ต่อจากนี้เป็นวิธีที่สองนะครับ กดเลือกอ่าตรงสีแดงก่อนก็คือตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมกากบาทเนี่ยเลือกกสิกรก่อน แล้วก็เลือก คิว อาร์ พร้อมเพย์ ตรงที่ผมชี้ลูกศรสีเขียวอันสองให้ หลังจากนั้นนะครับ พอกดเลือก คิว อาร์ พร้อมเพย์ แล้วระบบก็จะเปลี่ยนแปลงหน้าจอมาเป็นแบบนี้ อ่าบนหน้าจอนี้ผมขออ่านรายละเอียดให้ท่านได้รับทราบก่อนเบื้องต้นละกัน หนึ่ง เขาเขียนไว้ว่าอ่าตรงนี้นะครับผมกดบันทึกรูป คิว อาร์ พร้อมเพย์ ด้านบนลงในโทรศัพท์มือถือของท่าน สอง สองนะครับ สอง เปิดแอปพลิเคชันธนาคารที่คุณมีเพื่อเติมเงิน สอง นะครับ และ สาม ไปยังเมนูสแกนหรือสแกนจ่าย จากนั้นกดที่ปุ่มรูปภาพในหน้าสแกนเพื่อเลือกรูป คิว อาร์ ในมือถือของคุณ และ สี่ สี่ ก็คือตรงด้านล่างสุดนะครับผมตรงนี้ ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมและทำการเติมเงิน โอเคนะครับ หลังจากนี้นะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องทำนั่นก็คือ ให้ท่านกดตรงนี้ที่เขาเขียนว่าบันทึกนะครับ ตรงนี้กดลงไปได้เลยนะครับ นี่ผมทำลูกศรให้อีกครั้งหนึ่งกดลงไปเลย ตรงเขียนว่าบันทึก หลังจากที่ท่านกดบันทึกแล้ว รูปภาพ คิว อาร์ Code ที่ผมจะวงให้เป็นกรอบสีตรงนี้ตรงตรงนี้สีแดงทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็น คิว อาร์ Code ในการเติมเงินของท่านจะไปบันทึกอยู่ในโทรศัพท์มือถือของท่าน หลังจากนั้นให้ท่านเข้าสู่แอปพลิเคชัน K-Plus หรือแอปพลิเคชันธนาคารกสิกรไทยของท่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สังเกตดูบนหน้าจอ บนหน้าจอมันจะเขียนเอาไว้ว่า อ่า ผมใช้ปากกาก่อนเนาะ นี่จ่ายบิลนี่นะครับ มันจะเขียนเอาไว้ว่าจ่ายบิล เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ให้ท่านกดลงไปตรงนี้คำว่าจ่ายบิลได้เลย พอท่านกดคำว่าจ่ายบิลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะแสดง อ่า รูปภาพหรือเปิดกล้องหลังของท่าน เป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ให้ท่านกดเลือกไปตรงเลือกรูปภาพตรงลูกศรสีเขียว เห็นไหมครับผม เลือกรูปภาพตรงลูกศรสีเขียว หลังจากกดเลือกรูปภาพตรงลูกศรสีเขียวแล้ว ระบบก็จะพาท่านไปที่ แกลเลอรี่ในโทรศัพท์มือถือของท่าน หรือที่บันทึกรูปภาพในโทรศัพท์มือถือของท่านนั่นแหละ ให้ท่านเลือก คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ที่ท่านได้กดบันทึกตอนที่ผมได้บอกวิธีการกดในวิธีการเติมเงินที่สองนะครับผม ให้ท่านกดเลือกลงไปได้เลย ของผมก็จะอยู่อันกลางตรงนี้ กดเลือกลงไปได้เลยนะครับ อ่ะนี่สมมุตินะครับ ผมกดเลือกแล้วเป็นกากบาทแทนการกดเลือกแล้วกันเนาะ อ่ะพอผมกดเลือกแล้วนะครับ ระบบก็จะเปลี่ยนหน้าจอมาแบบนี้ทันที โดยที่ท่านไม่ต้องกรอกเลข หรือกดวางรหัสผ่านอะไรแล้ว เหมือนกับวิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งเนี่ยมันต้องกด copy รหัส เออ รหัส คิว อาร์ เอ้ย ไม่ใช่ดิ กด copy G Wallet มาแล้วก็มากดวาง อันนี้ไม่ต้องแค่กดบันทึก คิว อาร์ พร้อมเพย์มาแล้วเลือก คิว อาร์ พร้อมเพย์ พอกดเลือก คิว อาร์ พร้อมเพย์แล้วนะครับ มันก็จะ อ่ามาแสดง คิว อาร์ พร้อม อ่ะ เลขตัวนี้ให้เลยก็คือเลข e-wallet ของเรา สิ่งที่เราจะต้องทำเท่านะครับผมก็คือใส่จำนวนเงินนะครับ เข้าไปเท่านั้นก็พอ ตรงนี้ท่านต้องการเติมเท่าไหร่ก็เติมเข้าไป อันนี้ผมกดลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เติม ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย อะไรก็ได้ทั้งหมดนะครับ เข้าใจนะครับผม อ๋อ ผมอีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึง อ่า สักครู่นะครับ สักครู่ อีกนิดนึงนะครับ ก็คือ หลังจากที่ท่านกดเติมเงินนะครับ ผมก็คือใส่จำนวนเงินและ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้นะครับ ให้ท่านกดลงมาตรงคำว่าต่อไปตรงลูกศรสีน้ำเงินด้านล่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดลงไปได้เลย ไปกันต่อนะครับ ถ้าใครที่ทำไม่เป็นสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ หลังจากที่กดคำว่าต่อไปแล้ว ระบบก็จะมาแสดงหน้าจอนี้นั่นก็คือ เขาจะเขียนว่ายืนยันการโอนเงิน ตรงนี้จะเป็นหมายเลขบัญชีของท่าน ตรงนี้จะเป็นหมายเลข G Wallet ของท่านจำนวนเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตรงนี้จะขึ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านเลย ท่านเติม หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย พัน สามพัน อะไรก็ว่าไป หลังจากนั้นให้กดตรงนี้นะครับผม ตรงคำว่ายืนยันตรงลูกศรสีเขียวด้านล่างนะครับ หลังจากกดยืนยันแล้วนะครับ ระบบก็จะ อ่าแสดง เหมือนกับคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรเดีย statement หรือบิลอะไรเล็กๆ ให้เรารู้ว่าเออเรา เราหลักฐานนะเขาเรียกหลักฐานการเงินแล้วกัน เขียนว่าโอนเงินสำเร็จแล้วให้เรารู้นะว่าเออเราโอนแล้วนะ อะไรประเภทนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขบัญชีของเรา ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าหมายเลข G Wallet ของเรา แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะแสดงยอดเงินที่ท่านเติม โอเคนะครับ พอมีรูปภาพแบบนี้ขึ้นมาแล้ว ก็ให้ท่านย้อนกลับหรือกลับไปเปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านเพื่อดูยอดเงิน สำหรับยอดเงิน ในการเติมเงินของท่านนะครับ ถ้าไม่ขึ้นให้ท่านกดเลื่อนหน้าจอลงมาหนึ่งครั้งเพื่อ refresh หน้าจอนะครับ แล้วก็ยอดเงินมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ที่ผมวงให้สีแดง สี่ร้อยห้าสิบ เห็นไหมครับ ตอนแรกผมมีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมเติมไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เป็น สามร้อย ด้วยวิธีที่หนึ่ง อันนี้เป็นวิธีที่สอง ผมเติมเข้าไปแล้วอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ยอดเงินก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการเติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยธนาคารกสิกรไทยเป็นวิธีที่สามนะครับ วิธีที่สามเหมือนเดิมนะครับ ให้กดเลือกลงไปตรงนี้นะครับผมวิธีที่สามนะครับนี่ให้กดเลือกลงไปตรงคำว่าเติมเงินเข้าสู่ G Wallet ย้ำนะครับ วิธีการเติมเงินมันมีสามวิธี วิธีที่หนึ่ง สอง สาม ท่านสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ อ่า หลังจากที่ท่านกดเติมเงินเข้าสู่ G Wallet ด้วยวิธีที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะแสดงหน้าจอแบบนี้ออกมาเหมือนเดิม ให้ท่านกดเลือกลงไปตรงคำว่ากสิกร และหลังจากนั้นให้ท่านสังเกตดูนะครับ อันนี้วิธีที่หนึ่งผมบอกไปแล้ว อันนี้วิธีที่สองผมบอกสักครู่ และวิธีที่สามให้ท่านสังเกตดูด้านล่าง ตรงนี้ผมจะทำลูกศรสีน้ำเงินให้ เป็นวิธีการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สำหรับการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นั้นท่านจะต้องมีบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงกสิกรไทย และท่านจะต้องเดินทางไปที่ตู้ธนาคารกสิกรไทยเพื่อทำรายการเติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ท่านคงจะอยู่กันที่หน้าตู้ธนาคารกสิกรไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ท่าน มาอยู่ที่หน้าตู้เติมเงิน เออ กดเงินสด ถอนเงินสด โอนเงินอะไรก็แล้วแต่ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ท่านสังเกตเมนูบนหน้าจอให้ดี มันจะเขียนแบบนี้นะครับผม การเติมเงินเข้าสู่ การเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทย เติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตัง อันนี้ผมพูดเองนะครับ ตู้ไม่ได้บอกนะครับ ผมพูดเอง วิธีที่หนึ่งนะครับผมใส่บัตร เอ ที เอ็ม ของท่านลงไป แล้วก็ใส่รหัสผ่านของท่านลงไป จากนั้นเลือกเมนูบนหน้าจอของตู้ เอ ที เอ็ม เลือกเติมเงินจ่ายบิลมือถือ สอง เลือกเติมเงิน e-wallet พร้อมเพย์ สาม เลือกประเภทบัญชี ก็ให้ท่านเลือกประเภทบัญชีของท่าน อาจอาจจะเป็นเผื่อเรียกออมทรัพย์ อะไรก็ว่าไปให้ท่านกดเลือกประเภทบัญชีก่อนนะครับ และหลังจากนั้นเขาจะเขียนไว้ว่าให้ระบุเลข G Wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก และใส่จำนวนเงินเลข ไอ ดี สิบห้า หลัก ก็อยู่ตรงด้านซ้ายบนของแอปพลิเคชันธนาคารอ่ะขอพูดผิดนะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายบนของแอปพลิเคชันเป๋าตังของท่าน แต่ถ้ามันไม่แสดงเลขให้ท่านเข้าไปตั้งค่า แสดงตัวเลขเลขอ่ะหมายถึงว่าแสดงตัวเลข G Wallet ของท่าน ท่านก็จดมาก่อน ให้ท่านจดมานะครับ หรือท่านจะจดตอนนี้ก็ได้ ออกจากตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนสักพักหนึ่งเข้าแอปเป๋าตังแล้วก็จดเลข G Wallet ของท่านก่อน แล้วก็ทำตามที่ผมแจ้งไว้สักครู่นี้นะครับ หลังจากที่ท่านใส่หมายเลข G Wallet ของท่าน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน สิบห้า หลัก และกดใส่จำนวนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นให้ท่านกดคำว่าเลือกยืนยันการทำรายการ เลือกยืนยันการทำรายการให้ท่านตรวจสอบให้ดีอีกครั้งหนึ่งว่าเติมเงินถูกต้องไหม เลข G Wallet สิบห้า หลักถูกต้องไหม หลังจากนั้นก็ให้กดตกลง พอกดตกลงแล้ว ระบบหรือตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทยก็จะทำการเติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังให้ท่านนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการเติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยธนาคารกสิกรไทย มีวิธีการเติมเงินทั้งหมด สาม วิธี สาม ขั้นตอน วิธีที่หนึ่งนั่นก็คือการคัดลอกเลข G Wallet ไปวางในแอปธนาคาร ตรงเมนูเติมเงิน หลังจากนั้นใส่จำนวนเงินและกดยืนยัน เงินก็จะเข้าสู่แอปเป๋าตัง วิธีที่สองเป็นการคัดลอก หรือเติมเงินผ่าน คิว อาร์ พร้อมเพย์ให้ท่านกดบันทึกลงโทรศัพท์มือถือ หลังจากนั้นเข้าสู่แอปธนาคารกสิกรไทย และกดคำว่าสแกนจ่ายบิล พอท่านกดแล้วให้ไปเลือกรูปภาพที่ท่านคัดลอกหรือบันทึก คิว อาร์ พร้อมเพย์ไว้ แล้วก็ให้ท่านกดจำนวนเงิน กดยืนยันเพื่อเป็นการเติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตัง วิธีที่สาม ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย กดเลือกตามขั้นตอนที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการเติมเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยธนาคารกสิกรไทย ผมหวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบ และคลิปต่อไปผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินเข้าสู่แอปเป๋าตังด้วยธนาคารอื่นๆ ยังมีอีกหลายธนาคารสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสาร กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง IT มีสาระด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ